ลอยกระทงที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะว่าสะพานที่ไปลอยดันหักพอดีค่ะ ก็เลยทำให้คนแล้วก็กระทงไปลอยอยู่ในน้ำพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ย้อนกลับไป สี่ ชั่วโมงก่อนลอยกระทง ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่ทำกระทงไปลอยเอง ก่อนที่จะไปลอยกระทงก็ขอโชว์เสื้อสักหน่อย เสื้อสีเขียวขี้ช้าง เฮ้ย ขี้ม้า สนใจสั่งซื้อเสื้อทักข้อความที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำกระทง พอรองพื้นต้นกล้วยด้วยใบตองเสร็จแล้ว เราก็มาพับกลีบใบตองแต่งรอบๆกันเลยค่ะ
แม่ศรีเรือนสุด ๆ
แม่ศรีเรือนสุดสุด
โอ้โห พูดขนาดนี้ต้องตามลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่ากระทงจะออกมาสวยแค่ไหนเมื่อเราพับจีบใบตองจนรอบแล้วนะคะ ใช้ใบตองพันขอบอีกทีค่ะเพื่อปกปิดไม่เห็นต้นกล้วยเฮ้ยแค่นี้ก็น่าจะเริ่มสวยแล้วนะ แต่ยังไม่พอค่ะ เราพักใบตองเป็นกลีบตั้งขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นฐานไว้ใส่ดอกไม้ดอกใหญ่ค่ะทำให้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ กระทงของเราจะได้ดูเหมือนมีสองชั้นที่ยากก็คือต้องทำกลีบใบตองให้มีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็ต้องเว้นช่องไฟให้เท่ากันด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็นำดอกดาวเรืองดอกใหญ่มาปักไว้ตรงกลางเลยนะคะ ตกแต่งรอบๆด้วยดอกเบญจมาศ โดยจะปักสลับกับดอกกล้วยไม้ค่ะ ก็นำดอกเบญจมาศสีเหลืองไปแซม ปักเทียนเฉยๆอาจจะธรรมดาเกินไป ก็เลยนำกระดาษสีมาประดับเป็นดอกไม้ค่ะ ทั้งธูปแล้วก็เทียนเลยนะคะ อ่ะเติมพลังสักหน่อย เมื่อทำเป็นดอกเสร็จแล้วก็ต้องพันก้านด้วยนะคะ แล้วก็นำมาปักที่กระทงกันเลยค่ะ และกระทงของเราก็เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะสวยงามไหม ช่วงค่ำนะคะ เราก็เดินทางไปลอยกระทงกันเลยค่ะ
ไปลอยกระทงกันเลย
ไหนก็ดูกระทงหน่อย
หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปลอยกระทงที่ท่าน้ำนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนลงไปลอยอยู่ ที่นี่ไม่ได้จัดงานนะคะ แต่ว่าเป็นท่าน้ำใกล้บ้าน ก็เลยเดินลงไปลอยกันเลยค่ะ
Okay.
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเดินไปเหยียบไม้กระดานแผ่นสุดท้าย ใช่แล้วค่ะ ไม้กระดานดันหัก ลงไปอยู่ในน้ำเลยค่ะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงหรือลอยตัวเอง
ดีว่าน้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ แค่ประมาณเอว แต่ข้างล่างคือโคลนเยอะมาก ก็เลยเลอะเทอะอย่างที่เห็นค่ะ โทรศัพท์ก็ตกน้ำไปหนึ่งเครื่อง
บอกว่าขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
เออ มันไปได้แหละ มันน่าจะไปแล้ว
มันน่าจะไปแล้ว